คนคนเขา
จังเบ้านี่เบ้าให้เขา
สูมืออื่นน่ะยังอีกแหละพระเจ้าบ้าวพระจิเมื่อป้าเจ้าสะ
ก็บ่ได้เป็นหยังนางได้สามเถื่อแล้ว
ว่าอีห้ามึงให้กูว่าดิห้าเท่าต้มตับมึง
ก็กูเสือก่อนนะเด้สัน
โอ้โหกูจะว่าอีหยังกูก็ลืมเลยนี่น่ะ
เด็กได้และความจำสัตว์น่ะ
จูนซะก่อน
เออ
เฮ้ยจูนให้เฮาหน่อย
มึงจะเฮ็ด
อันนี้นะกับประเด็นนี้อารมณ์ร่วม
มัน อ้ายเขาก็บ่ได้มีอารมณ์ที่ตอนแรกแล้ว
กูน่ะฮีขึ้นอยากตายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
สี
ฮะ
สรุปเอาผัวหรือเมียกินยาคุมนะ
บ่ได้อิหยังเลยเนาะ
เมีย
กูยันผัวอยู่กิน
เฮ้ย เอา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 น้ำแข็งแน่เฮ้ย
กูเลยอุ้งอ้างทาง
เฮ้ย
ฮะ
ใจได้สู
ไม่ได้มีอารมณ์รวม
เออ
เออเออ
กัน
คันกูได้ไปเนี่ย
บ่ได้สนใจเมียเลย
กูได้ไปในปีหนึงกูสิได้จักเถื่อบ่ขนาดนี้นะสิบ่ได้ค่อย
ปีละเทื่อก็ย่านยากอยู่เจ้เอ้ย
ปุ๊บอ้าวเฮ้ย
กูว่าใจซี่นะมึงจะเอาก็ยากหาผู้ใหม่โลด
เออ สู่คู่นี้ก็ไม่ได้นี่คู่นี้นะให้หอมเขาก็หอมก็เลยนี่นะเอาหอมอีกเลยจะได้เมื่อแล้วก็หอมแก้มเลย
เออ ให้จูบปากเขาก็ยังจูบ
เอาหอมหอมหอมนี่หอมแท้ต้องแบบนี้เออ
เฮ้ย มึงจะหอมจูบปากโลดมันจะได้เออ
เออ นี่แหละของแท้เออ
มันได้นะหอมเลย
นี่แหละเขาเอิ้นของแท้
นี่แหละค่ะว่าคนจริงทำจริง
ของแท้ผมมีสตอนะคะบอกใครได้ซื้อสตอมันแพงมาซื้อกินแบบสตอบริมันแพง
แม่ความ แม่
เฮ้ย
เฮ้ย
กินมาแตงโมกับพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
เอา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 จอบเอาก็
อันนั้นนะ พยายามปั้นกระแสแต่ว่าผู้ชายก็บ่ได้เล่นนำเออ
ปั้นให้ตายก็บ่ขึ้น
กระจกเก่ง
เออ
ค่ะ
ก็คือว่าหั่นแหละเนาะมื้ออื่นผัวนางก็สิเมื่อปาหั่นเด้
เฮ้ย ปั้น ปั้นให้ตายก็บ่ขึ้นค่ะ
สันบอกว่ามักเฮ็ดออกต่อหน้าประชาซีอันหลวงหลาย
สมเพาะสมเพาะจะมาลักเอาอะไรกับไปไว้จะได้หอ
ลักเอาเคไว้ไปบนห้องเฮ้ย
เออ
อย่า
พ่อหัดเด้อ
อย่าสีฟันอีไตหลอด
อย่า อย่านะ
อย่า
ฉันหยุดแล้ว
กูหลักไว้เลยนะ
ฉันหยุดแล้วอย่า
หยุดไว้เฮ้ยแพงเลยหาซื้อยากเก็บไว้เฮ้ยมันหาซื้อยากเก็บไว้ใส่กระเป๋าเอาไว้โลดเออ
พอนางน่ะใส่แต่น้ำลายนางว่า
หาซื้อยาก เออ
พี่น้องคะใครที่ฝากยังไม่ให้เอามาลากันอย่าลืมเควายมาให้นางไงเด้อ
มันหาซื้อยากก็แล้วดัน
บ่มีบ่เฮ้ย
หาซื้อยากแพง
บ่ได้มีไหนหายากไหน
ใส่แต่น้ำลายตุ้ยใส่
นั่นเด้มันบ่ได้ว่ามึงว่าก่อนเลย
เฮ้ย
เนี่ยเอ้ย
ว่าหยัง
เฮ้ย รุ่นมึงน่ะบ่ต้องใส่อีหยังค่ะ มันเลิงแล้ว
ป้ารถไฟกับไปอวยกันยังได้
อ่าสายาเลิงนภาค่ะ
เฮ้ยสายยาเรือกับไพ่บสู่สายยาตกเถียงนา
นี่
เอออันนี้ตกเถียงนา
ค่ะ
จูก็ว่าเฮ็ดบาปหลาย
สายยาจริงอะผมผ้าเหลืองตกเถียงนานะคะ
จูก็จะว่าเฮ็ดบาปหลายเอี่ยมาลาจ้อไว้เกือบตาย เออ
ผมผ้าเหลืองตกเถียงนาคือยี่ห้อของนางนะคะ
นางบ่นางบ่ยอมให้กูตกเตียงค่ะนางจองไว้ค่ะเออ
เอาบอกจอกผ้าเหลืองผ้าเหลืองเลยผมมึงไหว
จองแขนกูสิเอ ไปก็ไปน้ำกันเนาะเฮ้ย
นางผัดงามชูเปลี่ยนกันบ่
บ่ได้เปลี่ยนกันนางก็รอรุ่นเด้นางก็รุ่น
รุ่นมีการรุ่นอีก มีการรุ่น
โอ้ยนางรุ่นแบบสุดๆน่ะ
อ่า
เออ
มึงได้ทาใดแน่
โอ้ยทุกถามเลยกว่างเดียวหลังกูก็ได้
อ่าน่าได้เอ้ยกับกว่างเลี้ยวหลัง
อ่ะมึงจอยให้มันเบิ่งในหรอ
อ่ะกวางเลี้ยวหลังกูอยากรู้กูซะอยากรู้
บอย มันคือหมาเลี้ยวหลังบ่หมาเลี้ยวหลังได้
เฮ้ยกูอยากพูดเรื่องทากวางเลี้ยวหลังเลยในบัดนี้
มันนี่ระไดกว่างเลี้ยวหลัง
มันต้องมันต้องมีคนอันสาธิตนะไม่ไม่เถา
เฮ้ยเข่าคนอยู่พี่เข่าคนอยู่พี่เข่าพัดบ้าน
เขาไม่อยากกินกวางเทา
เข่ามันเริ่มยากอะกูไม่อยากกินกวางเท่าเขาว่า
เขาไม่อยากกินกวางเทา
อันบัดผัวเพิ่นผัดมากินแต่ก้อยฟาดบ่มากินกวางเข่าแต่ละ
ก็มากินกวางเท่าแล้วบ่ไหวนะกวางเท่านี่นะ
อ้อ อ้างตั้งใจ พี่น้องค่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ถือโอกาสบ่แม่น
คลิปนี้ก็ชิฝากไว้ทำนี่แหละแล้วค่ะฝากก็ได้เอา
อันเส้งหน้าน่ะไปพุดพุดหานี่กับ
นั่งมาสายปาก
กัดกันว่าซั้น
อันป่านหาเค้กน่ะเก่งเก่ง
บัดกันพองนางอ่ะสองชั่วโมงกันยังบ่.